นี่นะคะ เรานำเม็ดสาคูมาแช่น้ำ เพื่อให้เขา นุ่ม แล้วก็ง่ายต่อการ ปั้นในการขึ้นรูปอะค่ะ แช่พอพอท่วมก็พอนะคะ ไม่ต้องไม่ต้องแช่เยอะ หรือถ้าใครจะใช้อีกสูตรคือแช่แช่เยอะก็ได้ แต่ว่าต้องมา หลังจากถึงเวลาต้องมากรองเอาน้ำออก แต่สูตรของพรนี้ใช้ แช่ทิ้งเอาไว้แบบนี้ค่ะ ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมง จน เม็ดสาคูเขาจะดูดน้ำ นุ่ม เนียน เวลาเรามาลองบี้ดูมันจะเป็นแป้ง เวลาไปทำเป็นตัวขนมแล้วจะไม่เป็น ไม่เป็นเขาเรียกอะไรตากบตาเขียดอะค่ะ ตัวขนมจะใส สวย แล้วก็ จะเหนียวจะนุ่มไม่แข็งกระด้างแม้ว่าจะเก็บไว้ข้ามวันก็ไม่เป็นไร เพราะว่าตัวตัวแป้งสาคูเนี่ยเขา ดูดน้ำไปจนนุ่มกำลังดีแล้วอะเนี่ยเห็นไหมคะแป๊บหนึ่ง น้ำก็เริ่มเข้าไปในเม็ดสาคู เราจะแช่ไว้แบบนี้นะคะแช่ทิ้งเอาไว้ แล้วเราก็จะปิด เพื่อไม่ให้โดนลมแล้วก็ น้ำมันระเหยออกเนาะให้มันอมอยู่แบบนี้ เดี๋ยวพรจะทำการปิดไว้นะคะและเดี๋ยวจะไปเตรียมขั้นตอน การผัดไส้นะคะ เห็นไหมคะน้ำจะซึมลงไปแบบนี้ ส่วนใครจะใช้สูตรไหนแล้วแต่แต่สูตรนี้รับรองว่า ตัวขนมของเราอ่ะตัวสาคูอ่ะ จะใสสวยมากไม่เป็นตาขบตาเขียด กระด่างกระดำไม่ไม่สวยอ่ะเคี้ยวแล้วมัน มันไม่ไม่หนึบหนับไง และแป้งพอทิ้งไว้นานๆนะแป้งจะกระด้างเพราะว่าเม็ดสาคูเขาไม่ไม่ไม่อิ่มน้ำ ที่สำคัญคือต้องใช้เวลาในการนึ่งนานถ้าแบบเนี้ยนึ่งแป๊บเดียว เดี๋ยวพรขอตัวไปเตรียมตัวในการทำไส้ก่อนนะคะ อันนี้ส่วนที่เป็นไส้นะคะ ส่วนแรกเลยคือ สามเกลอค่ะ แล้วก็เนื้อหมูบด เป็น หอมหัวใหญ่เนาะพรไม่ใช้หัวไชโป๊ไม่อยากกินของหมักดองก็ใช้เป็นหอมใหญ่ แล้วก็ถั่วลิสง หอมแดงปรุงรสด้วย ซอสฝาเขียว แล้วก็น้ำตาล ส่วนตัวนี้คือกระเทียมไว้สำหรับทำกระเทียมเจียวเนาะ เราตัวเตรียมส่วนผสมเรียบร้อยแล้ว แป้งสาคูก็แช่ไว้แล้วเนาะจะได้อิ่มตัว เดี๋ยวเรามาถึงขั้นตอนการ ผัดไส้กัน ตอนผัดไส้เราจะใส่ สามเกลอลงไปก่อน ผัดสามเกลอจนหอมดี เวลาผัดให้ใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนนะคะ จะได้ไม่มี อ่า ไม่ไม่สุกมากเกินไป ค่อยๆผัดไปเรื่อยๆ พอ สามเกลอหอมสุกดีแล้วก็ ใส่ หอมลงไปค่ะ ใส่หอมแดงลงไปผัดจนหอมแดงสุกใส ตามด้วยเนื้อหมูบด ถ้าใครไม่กินหมูก็เปลี่ยนเป็นไก่ได้นะคะ พอหอมแดงกับหมูบดสุกเข้ากันดีแล้วให้เติม หอมหัวใหญ่ลงไป ผัดจนเข้ากันดีดูว่าน้ำมันงวดลงแล้ว เพราะเวลาใส่ พวกนี้ลงไปหมูอ่ะเราแช่อยู่ในตู้เย็นใช่ไหมน้ำก็จะออกมา ก็รอน้ำมันงวดนิดนึง ปรุงรสด้วย ซีอิ๊วขาวแล้วก็น้ำตาลปี๊บนะคะ นี่คือน้ำตาลปี๊บ ใครกินหวานมากหวานน้อยรสชาติเค็มเท่าไหร่ก็ใส่ตามที่ที่เราชอบอะค่ะ พอทุกอย่างเข้ากันดีแล้วงวดดีแล้วก็ให้ใส่ถั่วลิสงลงไป ถั่วลิสงใครชอบ แบบ บดละเอียดหรือว่าบดหยาบอันนี้แล้วแต่ คือทุกอย่างของของเวลาเราอยู่ในครัวเนี่ยเราสามารถ ปรับได้ตามที่เราชอบอะค่ะ ใครชอบแบบไหน ชอบใส่ถั่วมาก ใส่หมูใส่ไก่ใส่อะไรก็แล้วแต่ อย่างอย่างตัวเนี้ยพรไม่ใช้ หัวไชโป๊หวานใช่ไหมบางคนใช้หัวไชโป๊หวาน บางคนก็ใช้หัวไชโป๊เค็ม แล้วแต่ แต่พอหัวไชโป๊มันเป็นของหมัก และเราไม่ได้หมักเองไม่ได้ดองเอง ไม่ไม่มีความมั่นใจก็เลยเอะ ใช้เป็นหอมดีกว่า หอมหัวใหญ่เนี่ยมันมีคุณค่าทางอาหารและอย่างมันเป็นของสด ถั่วเราก็ซื้อ ถั่วลิสง แบบที่ก็กระเทาะเปลือกแล้วเอามาคั่วคั่วแล้ว พอนั่นก็เอามาร่อนเอาเปลือกก็ออกแล้วก็เอามาโขลกของตอนนี้โขลกหยาบๆเห็นไหมคะไม่ยังเป็นเม็ดๆอยู่อะ เพื่อจะได้มีรสสัมผัสเวลาเราเราทานเข้าไปแล้ว เราจะเจอเม็ดถั่วเนี่ย ทำให้รสชาติอาหารเราอร่อยมากยิ่งขึ้น ส่วนซอสฝาเขียวใครไม่ทานจะใช้เป็น น้ำปลาหรืออย่างอื่นแล้วแต่นะคะ แล้วแต่ความชอบทุกอย่างปรับได้ลดได้เปลี่ยนได้ อยู่ที่ความชอบของแต่ละคน สำหรับกระเทียมเจียวก็เหมือนกันถ้าไม่ชอบใช้เป็นหอมเจียวก็ได้ แต่ว่ามันหอมสู้กระเทียมไม่ได้เนาะ กระเทียมเจียวไว้สำหรับอ่า แต่งขนมตอนที่ขนมเรา สุกแล้วอะค่ะ ตอนเรานึ่งสุกแล้ว แล้วก็น้ำกระเทียมเจียวเราก็แยกไว้เนาะ แยกเนื้อแยกน้ำไว้หลังจากเราเจียวเสร็จแล้วอะ น้ำมันก็เอาไว้ทาตัวขนมอย่าให้มันติดกัน เดี๋ยวเราไปผัดไส้กันนะคะ การผัดไส้นะคะ ตอนแรกพอใส่สามเกลือลงไปค่ะ พอสามเกลือสุกหอมดีก็ ใส่หอมแดงลงไปผัดต่อ เดี๋ยวรอหอมแดงสุกใส่แล้วก็จะใส่เนื้อหมูลงไปนะคะ ตอนนี้หมูเราก็สุกแล้วเนาะ พรเติมเครื่องปรุงเรียบร้อยแล้ว ของพรจะชอบอ่า เค็มนำหวานตาม แต่ก็ไม่ไม่ถึงกับรสจัดนะคะ แค่พอปลาแล่มปลาแล่มหวานก็ไม่เอาหวานมาก จะเห็นว่าน้ำเขาจะออกมาเยอะเนาะ น้ำน้ำจากเนื้อหมูจากหอมใหญ่ จากน้ำตาลปี๊บ จากซีอิ๊วขาวเนาะ จากไอซอสฝาเขียวอะ เราก็ผัดไปเรื่อยๆ รอให้น้ำต้องงวดกว่านี้นิดนึง ใกล้ๆน้ำจะจะแห้งก็เติมถั่วลิสงแล้วผัด ต่อจากนั้นอีกสักแป๊บหนึ่งให้เขาเหนียวนุ่มดีก็ สามารถ ปิดไฟได้เลยค่ะ แล้วก็ยกลงมาเทใส่ภาชนะรอให้เย็นนะคะ เขาบอกว่าหอมมาก อยากให้อ่ากลิ่นทะลุจอจังเลยอ่ะ หอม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 มาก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  หอมจริงๆ หอมสามเกลอด้วย แล้วก็กลิ่นหอมจากหัวหอมเนาะ หอม อีกอย่างหมูบดแล้วก็ซื้อมาแบบสดๆเลยอ่ะ เนื้อแดงๆฉ่ำๆ ตอนนี้ถ้าเอามาทานกับข้าวนี่โอ้คงอร่อยน่าดูพอว่าคลุกข้าวร้อนๆนะกินกับข้าวเหนียว แซ่บอีหลีละเด้อ เดี๋ยวรอน้ำแห้งนิดนึงค่อยใส่ถั่วลิสงเนาะ ตอนนี้ปรุงรสตามใจชอบได้เลยค่ะ ขั้นตอนนี้ใครชอบ รสชาติแบบไหนเอาหวานเอาไม่หวานเค็มไม่เค็มยังไงก็แล้วแต่นะคะ ความชอบส่วนบุคคล ตอนนี้ได้ใส่ถั่วลิสงเรียบร้อยแล้ว ผัดต่ออีกสักแป๊บนึงค่ะ ให้ทุกอย่างเข้ากันดี ถ้าไม่มั่นใจในรสชาติก็ชิมอีกครั้งนึงก็ได้ค่ะ เดี๋ยวตรงไหนก็เติมได้เลยค่ะ ทุกอย่างอยู่ที่ความชอบเนาะ ชอบยังไงก็เอาแบบนั้นเลย อย่างตัวถ้าชอบแบบตัว บดละเอียดก็สามารถบดได้ตำได้ เอาตามที่เราพอใจนี่แหละ ตามชอบนี่แหละ แต่พอเราชอบรสสัมผัสแบบนี้ ตำนิดเดียวพอแตกๆ ไม่ชอบเละๆ เนี่ยอีกแป๊บนึงก็โอเคแล้ว เนี่ยเอาแห้งขนาดนี้ก็พอ ไม่ต้องให้แห้งมาก เดี๋ยวพอเย็นแล้วเขาจะงวดเข้ามาอีก ตัวน้ำตาลปี๊บอ่ะไม่ใช่น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลมะพร้าวอ่ะเขาจะ รัดให้เหนียว นุ่มแล้วก็หอมยิ่งขึ้นเนาะ รอให้เย็นก่อน ตอนนี้เดี๋ยวปิดแก๊สก่อนเด้อ โอเคนะคะ ปิดแก๊สเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะ ใส่ตักใส่ภาชนะแป๊บนึงก่อน มันร้อนเกินไป รออีกนิดหนึ่งเนาะ นี่คือหน้าตาของแป้งที่เราหมักไว้ดีแล้วนะคะ หมายถึงตัวเม็ดสาคูอะค่ะ เขาจะอิ่มน้ำ เวลาเราขึ้นรูปหรือหรือปั้นเป็นก้อน เป็นตัวขนมสาคูแล้วอะ เวลาเอาไปนึ่งจะสวยและแป้งก็จะนุ่มนาน เหนียวหนึบหนัก ไม่เป็นเป็นเม็ดแบบตากบตาไก่อะค่ะ เห็นไหมคะ เพราะว่าตอนใส่น้ำพอดีเนี่ย เวลาออกมาก็จะหน้าตาประมาณนี้ ต่างจากสูตรของคนอื่นนะคะ สูตรคนอื่นเขาใช้แบบ แค่แช่น้ำแป๊บเดียวเขาก็รินน้ำออก เอามาให้สะเด็ดน้ำ มันจะเรียงเป็นเม็ดเป็นเม็ดเป็นเม็ดเวลาเอาไปนึ่งอ่ะ ถ้าเกิดเรานึ่งไม่ไม่ดีพอ มันจะเป็นตากบตาเขียดหรือตาไก่อะไรไม่รู้อ่ะ มันจะสุกไม่ทั่วไง มันจะไม่สวย แป้งก็จะกระด้าง พอวางไว้แป๊บเดียวแป้งกระด้างไม่น่าไม่น่าทานละ อย่างเนี้ย ถ้าเกิดเราใช้ไม่หมดแป้งเราเหลือแล้วก็หากล่องใส่ใส่อย่างนี้ก็ได้ใส่กะละมังอย่างนี้ก็ได้ก็ใช้ถุงพลาสติกแรปหรือใส่ในถุงมัดปากใส่ตู้เย็นไว้ วันไหนเรานึกอยากจะทำอีก อยากจะกินตอนไหนก็สามารถทำได้เลยไม่ต้องมาเสียเวลาในการแช่เม็ดสาคูอยู่เนาะ หรือถ้าใครถนัดแบบโน้นหมายถึงอ่า ล้างเม็ดสาคูเสร็จก็แช่น้ำแค่แป๊บเดียวก็เทน้ำออก พอเทน้ำออกเนี่ยเขาก็มาใส่ตะแกรงให้มันสะเด็ดน้ำอีกทีเม็ดสาคูจะเป็นเม็ดเหมือนไม่ได้ผ่านอะไรเลยอ่ะแป๊บเดียว มันจะใช้เวลานานในการนึ่ง ขนมก็ไม่อร่อย แป้งจะกระด้าง ถ้าแบบนี้แป้งจะนุ่มจะเหนียวอร่อยมาก ตอนนี้สาคูเราก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนใจร้อน <laughs> นึ่งแค่ห้านาทีมั้งห้าหกนาที แต่เห็นว่ามันสุกแล้วอะอยากกินด้วยอยากลองชิม เขาบอกว่าไส้อร่อยมาก อื้อหือ